สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้บุหงาจะพาทุกท่านมาอัปเดตนะคะ จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ3 สเต็ปขนาด 90 ตารางเมตรหลังนี้นะคะ ตอนนี้ทาสีเก็บรายละเอียดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเหลือในส่วนของเทฟุตบาทเดี๋ยวเราเคลียร์ดินก่อนนะคะ แล้วก็ลาดฟุตบาทรอบข้างเป็นอันจบงานนะคะณปัจจุบันนะคะ งบประมาณนะคะ 390,000 บาทรวมช่างรวมอุปกรณ์ แต่คุณแม่คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวถ้ารวมเทฟุตบาทด้วยอะไรด้วยก็ 400,000 พอดีเป๊ะเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกัน เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกท่านเข้าไปชมไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นโทนนะคะ ฟ้านะคะ ฟ้าพาสเทลนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะเป็นด้านล่างจะตัดขอบด้วยโทนสีเทานะคะ แล้วก็เสาก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ หลังนี้หลังคาก็เป็นฟ้าประกายมุกสวยเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวรอเคลียร์ดินก่อนนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะทำการนะคะ ลาดฟุตบาทในด้านข้างนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ด้านหน้านะคะ ล็อกละ 3.5 นะคะ หน้ากว้าง 7 เมตร ด้านลึก 4 ล็อกนะคะ ล็อกละ 3 เมตรนะคะ7คูณ12 นะคะ ทุกท่าน แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ขนาดหน้ากว้าง 2 ด้านลึก 3 นะคะ ทุกท่าน รวมเป็นพื้นที่ใช้สอย 90 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ช่างเพิ่งเสร็จเมื่อช่วงก่อนเที่ยงนี้เองนะคะ ทุกท่าน แล้วก็บุหงาก็มาทำการถ่ายเลยนะคะ ช่างชัยโทรแจ้งนะคะ ก็หลังนี้เป็นผลงานช่างชัย ใครสนใจทักบุหงามานะคะ ต้องการให้ช่างชัยไปสร้างก็ยินดีนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินรอบก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านก็เดี๋ยวรอเคลียร์พื้นที่ดินก่อน แล้วเดี๋ยวจะลาดฟุตบาทนะคะ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะคะ ประมาณนี้ ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณด้านหน้าระเบียงยกพื้นสูง 30 เซนนะคะ ภายในตัวบ้าน 40 เซน ด้านล่างตัดด้วยโทนนะคะ นี่นะคะ ด้วยโทนสีเทานะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นโทนฟ้าอ่อนนะคะ กึ่งกึ่งพาสเทลแบบนี้นะคะ บริเวณเสาก็ตัดโทนสีขาวนะคะ แล้วก็หน้าต่างอลูมิเนียมสีขาวเข้ากันเข้ากันนะคะ ทุกท่านนี่นะคะ ที่บุหงานะคะ ถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณนะคะ ห้องโถง นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นห้องน้ำพื้นที่ตรงนี้หน้ากว้าง 2 เมตรนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ หน้ากว้าง 2 เมตร ก็ตัดด้วยสีเทาเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาเดินโดยรอบนะคะ มุมนี้อยู่ทางขวานะคะของบ้านนะคะ บริเวณห้องน้ำนะคะ อู้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะ หันให้ทุกท่านได้ชมจากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ ประมาณไหนยังไงเนาะ นี่นะคะ โทนสีก็จะเป็นนะคะ ฟ้านะคะ แต่จะไม่เชิงแบบฟ้าจ๋านะคะ ประมาณฟ้าอมเขียวนะคะ โทนพาสเทลนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวไปด้านหลังด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ทุกท่าน โทนสีจะประมาณนี้นะคะ บริเวณนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ฝั่งทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นประตูทางออกในฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ประตูที่ใช้เป็นประตูไม้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทางออกทางด้านหลัง นี่นะคะ ก็จะมีนะคะ ปูกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวตกแต่งอีกนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวรอ ให้เคลียร์พื้นที่เดี๋ยวจะลาดฟุตบาทนะคะ อันนี้อยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะคะ บล็อกกระจกแก้วนะคะ9บล็อกนะคะ เป็นแนวข้าวหลามตัดแบบนี้ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินไปนะคะ บริเวณ หากมองด้านหน้าก็อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้อยู่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จากด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่นะคะเอาพลาสติกมาแปะก่อนนะคะ เดี๋ยวเปื้อนนะคะ นี่นะคะ ก็มีนะคะ ตัดขอบสีเทาแล้วนะคะ คุณแม่กลัวดินกระเด็นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกท่านแต่เดี๋ยวก็ต้องมีเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ มีนะคะ ก็สำหรับค่าช่างนะคะ 120,000 บาทตามเนื้องานที่เห็นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นค่าอุปกรณ์นะคะ ในงบ 400,000 นะคะ นี่นะคะ ทุกท่านสวยไม่เอ่ยนะคะหลังนี้โดดเด่นนะคะ ขาวฟ้านะคะ ฟ้าอมเขียวนะคะ จะเป็นโทนพาสเทลนะคะ แล้วก็เทานะคะ ประมาณนี้แล้วก็ขาว เดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปดูนะคะ บริเวณด้านในยังไงนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าระเบียงนี้นะคะ ตัดโทนสีเทานะคะ แบบนี้เลยเนาะ เสาก็จะเป็นนะคะ ตัดด้วยสีขาวแบบนี้ ด้านหน้าระเบียงนะคะ จะเป็นขนาด 3x7 นะคะ กระเบื้องก็จะเป็น โทนลายหินแบบนี้นะคะ ขนาด 60x60 ช่างปูได้สวยมากนี่นะคะ ทุกท่าน อู้สวยมากจริงๆนะคะ แนบเนียนมองไม่เห็นรอยต่อนะคะ เนื้องานช่างชัยสวยมากเลยนะคะทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะตัดขอบด้วยสีเทานะคะ สูงประมาณ10 เซนได้นะคะ ทุกท่าน ให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ ด้านหน้าในฝั่งซ้ายตรงนี้นั้นจะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนสลับนะคะ4บานเนาะหน้ากว้าง1.80 เมตรคูณความสูง1.10 เมตรนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเนาะนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปด้านบนกันนะคะ นี่นะคะอู้นะคะ โทนกระเบื้องนะคะ ตารางเมตรละ249 บาทนะคะ ขนาด60คูณ60นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปด้านบนนะคะ บริเวณภายในตัวบ้านด้วยกันนะคะ ประตูด้านหน้าทางเข้านะคะ ก็จะเป็นขนาด2 เมตร คูณความสูง2 เมตรนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ อบขาวนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ความสูงนะคะ ก็จะต่างระดับกัน10 เซนนะคะ แบบนี้นะคะทุกท่าน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ บริเวณห้องโถงด้วยกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณภายในด้วยกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นกระเบื้องนะคะ จะเป็นลายไม้ปาเก้นะคะ ขนาด60คูณ60นะคะ นี่นะคะทุกท่าน แล้วก็ภายในก็จะตัดนะคะ ทาตัดด้วย สีเทานะคะ ตัดขอบสวยมากนี่นะคะทุกท่าน ก็ภายในก็จะมีลูกเล่นไปอีกนะคะ โทนสีเทาโดยรอบแบบนี้นะคะ เข้ามาห้องโถงนะคะ เฉพาะห้องโถงก็จะเป็นขนาดหน้ากว้าง 3.5 นะคะ คูณ2ล็อกนะคะ 3.5 คูณ6นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็กระจกจะเป็นบานเลื่อนสลับนะคะ ซ้ายขวาขนาด1 เมตรคูณ1 เมตรนะคะ พร้อมมุ้งลวดนะคะทุกท่าน นี่นะคะ มองไปทะลุในฝั่งนู้นก็จะเป็นนะคะ บริเวณห้องครัวนะคะ ก็จะไม่ได้กั้นนะคะ เป็นแบบโล่งๆนะคะ ไปด้านหลังนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวหมุนมาทางนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะคะ จะเป็นประตูโทนสวยเลยนะคะ โทนสีขาว ประตูขนาด 80คูณ2 เมตรนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ห้องนอน2ห้องเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะลูกบิดนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมห้องนอนห้องที่1ด้วยกันนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆแบบนี้นะคะ กระเบื้องนะคะ ลายเดียวกันนะคะ60คูณ60ก็จะมีทาตัดขอบด้านล่างนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับท่านใดไม่ติดบัวล่างนะคะ ทาตัดขอบสวยดีนะคะทุกท่าน ข้างในก็จะเป็นนะคะ ผนังสีขาวตัดด้วยโทนสีเทานะคะ สวยเลยนะคะ ห้องนอนเท่ากันนะคะ2ห้องนะคะ3คูณ 3.5 นะคะ ห้องนี้มีหน้าต่าง2ด้านค่ะ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่นะคะท่านด้านบนยังไม่ตีฝ้านะคะ ก็คุณพ่อบอกว่าทำเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโปรแกรมทำฝ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ในเนื้องานนี้รวมเทฟุตบาทก็ 400,000 พอดีนะคะ คุณพ่อบอก นี่นะคะ สวยมากนะคะ ก็ดูเป็นไอเดียได้สำหรับท่านใดที่ชอบโทนนะคะ ลายไม้ปาเก้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2ด้วยกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งห้องนอนห้องที่2นะคะ ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ประตูนะคะ จะเป็นโทนสีขาวนะคะ มีสีฟักนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกท่าน ห้องนอนเท่ากันนะคะ3 คูณ 3.5 นะคะ ปูกระเบื้องลายเดียวกันนะคะ แล้วก็ทาสีตัดขอบสีเทานะคะ เทาขาวนะคะ แบบนี้เลย มีหน้าต่างหนึ่งด้านนะคะ นี่นะคะ กว้างๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกท่าน ประมาณนี้เนาะ ด้านบนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากประหยัดงบใน 400,000 ทำได้บ้านหลังขนาดนี้นะคะ ทุกท่านก็ดูเป็นไอเดียได้นะคะ ถ้าไม่ติดแอร์นะคะ ก็ปล่อยโล่งๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ติดฝ้าก็ได้เนาะ ไปทางขวานะคะ ก็จะเป็นทางออกไปทางด้านหน้าเนาะ มองมาทางซ้ายมือนะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นนะคะ ทางเดินไปสู่ห้องครัวนั่นเองนะคะ ขวามือห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องครัวบริเวณนี้นะคะ ก็จะต่างระดับกันประมาณ 10 เซนนะคะ นี่นะคะ ก็จะติดคิ้วนะคะ จมูกนะคะ PVC โทนสีน้ำตาลเนาะ กระเบื้องในฝั่งครัวนะคะ ก็จะเป็นโทนสี แนวทะแยงนะคะ60 คูณ 60 เช่นกันนะคะ เป็นลายไม้นะคะ นี่นะคะโล่งๆนะคะ หน้ากว้าง 3 เมตรนะคะ คูณฝั่งนี้ด้านลึก 7 เมตรนะคะ ทาสีตัดขอบดูเป็นไอเดียได้เลยนะคะ เทาตัดขาวสวยมากนะคะทุกท่าน เพราะว่าแทนที่เราจะทาขาวล้วนนะคะนำสีเทามาตัดดูเป็นบ้านหรูมีลูกเล่นทันทีเลยนะคะ สวยมากๆ ผลงานช่างชัยนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ หลังนี้อยู่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นประตูออกทางด้านหลังนะคะ จะเป็นประตูไม้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นประตูทางออกก็มีนะคะ ใส่กระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูลายกระเบื้องนะคะ จะเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะคะ ก็มีอีกหนึ่งลูกเล่นนะคะ ทุกท่านประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกหนึ่งด้านนะคะ หลังนี้ลมเย็นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ทุกท่านหลังนี้ เทาตัดขาว นะคะ สวยเลยนี่นะคะ กว้างมากนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ ไม่เล็กนะคะ หลังนี้แล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้ค่ะ ทุกท่าน ซ้ายมือนะคะ จะเป็นนะคะ ห้องน้ำขนาด2x3 ประตู PVC ขนาด70x2 เมตรนะคะ โทนสีเทานะคะ ทุกท่าน ปูกระเบื้องขนาดนะคะ นี่นะคะ30x30 นะคะ กระเบื้องพื้นก็จะเป็นโทนลายหินนะคะ แบบนี้ แล้วก็กระเบื้องผนังค่ะ นี่นะคะ กระเบื้องผนังก็เป็นนะคะ30x30 ก่อนหน้านี้นะคะ ที่บุหงามารีวิวในครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะใส่ กระเบื้องเนี่ยนะคะ กระเบื้อง5ชั้นนะคะ5แผ่นเนาะแต่ทีนี้เพิ่มอีก1แผ่นเนื่องจากว่าจะได้เป็นคู่นะคะ ก็จะกลายเป็นดอกไม้3ชุด1 2 3นะคะ ความสูงอยู่ที่1.80 เมตรนะคะ กระเบื้องแผ่นละ30เนาะอู้กว้างเลยเดี๋ยวบุหงาแผ่นกล้องให้ทุกท่านได้ชม ก็จะเป็นโถลักษณะตักราดนะคะ ก็จะชนบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกท่านบล็อกกระจกแก้วพอดีเนาะความสูง1.80 เมตรนะคะ เดี๋ยวบุหงาแพนกล้องให้ทุกท่านชม กระเบื้องนี้สามารถนำมาปูพื้นก็สวยนะคะ เป็นลักษณะผิวกำลังสวยเลยนะคะนี่ โทนลายดอกไม้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ชมนะคะ นี่ค่ะ กว้างๆนะคะ โล่งๆฝั่งนู้นด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศ ประมาณนี้นะคะ ประตู PVC โทนสีเทานะคะทุกท่าน ออกมานะคะก็จะเจอบริเวณโล่งๆนะคะ ขวามือเป็นทางออกไปด้านหลังบ้านนะคะ โล่งๆมีหน้าต่างนะคะสองด้าน พอมองมาทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ ก็จะแบ่งสเต็ปตรงนี้นิดนึงนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะไม่กั้นนะคะ แบบเดินทะลุได้เลยประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน งบ 400,000 นะคะ ไม่ตีฝ้านะคะ 400,000 เดี๋ยวรวมเทพื้นภายนอกด้วยนั่นเองเนาะ หมุนอีกทีนึงนะคะ ให้ดูนะคะ สวยมากนะคะ เทาตัดขาวแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ กระเบื้องด้านหน้าก็เผื่อเป็นไอเดีย ตารางเมตรละ249 บาทนะคะ กระเบื้องขนาด60x60 แบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ก็คุณพ่อบอกว่านะคะ ตอนแรกนั้นจะทาเป็นโทนขาวฟ้าทั้งหมดนะคะ พอดีบุหงาก็แนะนำคุณพ่อแล้วก็ช่างชัยไปนะคะว่าอยากให้มีลูกเล่นให้มีมิตินะคะ เป็นโมเดิร์นทันสมัยนะคะ ให้ตัดสีเทานะคะ ก็คุณพ่อบอกว่าโอเคสวยเลยนะคะ ทุกท่านก็อยากให้คุณพ่อได้บ้านสวยๆแล้วก็โทนสีที่สวยสะดุดตานะคะ ก็เลยกลายเป็นนะคะ เทาขาวแล้วก็ฟ้าพาสเทลแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกท่านสวยเลยเนาะ สำหรับหลังนี้นั้นนะคะ เป็นผลงานของช่างชัยนะคะ ทุกท่านใครสนใจทักทายเข้ามาหาบุหงาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook นะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ หลังนี้งบประมาณนะคะ หากรวมเทฟุตบาทนะคะ จะ 400,000 นะคะ ทุกท่านประมาณนี้นะคะ รวมช่างรวมอุปกรณ์แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บุหงาก็ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเทฟุตบาทหรือทำฝ้าเพิ่มบุหงาก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย